ก็มาทำหัตถกรรมกะลามะพร้าวเมื่อปี 2522
ในวันที่ 22-24 เดือนเมษายนที่ผ่านมา สโมสรนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ ได้เข้าร่วมโครงการสืบสานงานศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นหัตถกรรมกะลา ศึกษาวิถีชีวิตคนเมืองหนังโนรา โดยวิดีทัศน์นี้เสนอในหัวข้อหัตถกรรมกะลา ณ ศูนย์รวมหัตถกรรมกะลามะพร้าวเมืองพัทลุง ศูนย์รวมหัตถกรรมกะลามะพร้าวเมืองพัทลุง เป็นหมู่บ้านหัตถกรรมผลิตภัณฑ์กะลาที่มีชื่อเสียง จนได้ชื่อว่าหมู่บ้านกะลาเงินล้าน แม้กะลามะพร้าวเป็นเพียงเศษวัสดุที่ไม่มีราคาค่างวดสักเท่าไหร่นัก แต่ทว่านายปลื้มชูคง หรือที่รู้จักกันดีว่าลุงปลื้ม กลับมองเห็นแง่งามอันเลอค่าของกะลา และสร้างสรรค์ให้วัสดุไร้ราคาชิ้นนี้กลายเป็นกะลาเงินล้าน ที่สร้างชื่อเสียงให้กับพัทลุง ภายในศูนย์ นักท่องเที่ยวจะได้เรียนรู้ขั้นตอนการผลิต พร้อมกับชื่นชมงานหัตถกรรมกะลามะพร้าวหลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่พวงกุญแจ เครื่องประดับ เครื่องใช้ในครัวเรือน โคมไฟ ไปจนถึงของประดับตกแต่งบ้านที่ถูกออกแบบอย่างสร้างสรรค์ โดยสามารถซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านไปเป็นที่ระลึกได้อีกด้วย ขอขอบคุณศูนย์รวมหัตถกรรมกะลามะพร้าวเมืองพัทลุง หมู่บ้านกะลาเงินล้าน และคุณลุงปลื้ม นายปลื้มชูคง ที่ได้มอบความรู้แก่พวกเรานักศึกษาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร